มีเด็ก happy นะ ได้กินเฟรนช์ฟรายนะ
นานๆทีนะ นานๆทีนะ
มีเด็ก happy นะ ได้กินเฟรนช์ฟรายนะ
นานๆทีนะ นานๆทีนะ อ๋อ
โอเค มา พี่จิ้มให้ใหม่ พี่จิ้มให้ใหม่ครับ โอเค อร่อยเนาะอ่ะ อ้ำเองครับ อ้ำเองคนเก่ง อ้ำเก่งมากครับ มาพี่จิ้มให้ โอ้โห good boy กลืนแล้วยังกลืนแล้วยัง เคี้ยวด้วย เคี้ยวด้วยครับ โอเค พี่จิ้มให้ พี่จิ้มให้ อยู่นี่ครับ ครับ ขอบคุณครับ มา เก่งมากครับ โอเค อะตะเอ๋อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ